รถติดมากเลยใช่ไหมคะตอนเนี้ย
ขับนานด้วย
เดี๋ยวก็จะไปเขาอะไรต่อไป
ปัก
เขาปักธงชัยใช่ไหมคะ
ก็
หรือว่าเขาวังน้ำเขียว
กอดตุ๊กตา ของวางเขียว
ออกจากทับลานแล้วก็จะเป็น
ใช่ไหม
วังน้ำเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็น ตอนนี้รถติดมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้น
จะขึ้นเขาแล้ว
ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาทับลานนะคะ
ไหม
ตรงนี้ขึ้นเขาทับลานนะคะ วังน้ำเขียวอีก 41 กิโลค่ะ วางก่อนลูก
ไม่อยากใช้ชีวิตแบบบ้านนอก
สองข้างทางเขาก็จะขายเป็นของฝากใช่ไหมคะ
ครับเหมือนเขาปักเลย
หรอตรงนี้ก็คือเป็นเขาลูกแรกคืออยู่ที่ทับลานนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะผ่านอุโมงค์กันค่ะ
พี่หนูอยากเห็นไปเอาหมาต่อ เฮ้ยสวยจังเลย
ใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้หนูจำได้
ตรงนี้ที่เราไปวังน้ำเขียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายกันใช่ไหมแต่ทีนี้เราตรงไปเลยใช่ไหมคะวังน้ำเขียว
มันมีกระทิงด้วย ครับมันมีกระทิงด้วยเหรอ
ไปหาเขาปากกัน อะไรนะคะ
มันมีกระทิงด้วย
ใช่ค่ะ มีกระทิงด้วยลูก
ครับ ไฟขิง กำแพงมันจะใหญ่ตรงนี้เป็นหินเหรอ
ใช่ สวยไหมคะ
ช่วยครับ
หรอ อันนี้ก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศนะคะ ถึงอุโมงค์แล้วค่ะ
ที่อยากเห็นอุโมงค์มีไฟ
อยากเห็นอุโมงค์มีไฟไหมเนาะเข้าไปดูข้างในก่อน
เดี๋ยวเจองานอย่างนี้ไง
ตรงนี้แหละที่เขาสร้างอุโมงค์มาก็เพราะว่า
อันนี้ครั้งที่8 แล้ว อันนี้ครั้งที่อะไร
มันเป็นทางผ่านของช้างใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
มันจะมีรูปกระทิงฝั่งนี้ทุกคนคอยดูนะ
ให้ช้างเดินผ่าน จริงเหรอคะ
นั่น
อ๋อ นั่นไงอ่ะเดี๋ยวขับช้าๆให้ดู อ๋อ ตรงนี้มีกระทิงเหรอลูก
ครับเขาจะลงมากินอาหาร
โอ้โห เขาจะลงมากินอาหาร
อุทยานแห่งชาติ
มันเป็นอุทยานแห่งชาติเลยเหรอครับ
ครับมันมีกระทิ
โอ้
งตัวอย่างใหญ่เลย
เหรอครับ
ตรงนี้เป็น
และตัวนี้คือตัวอะไรคะเนี่ย
กระทิงครับ
ไม่ ตัวที่อยู่บนรถเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
จอย
ตัวอะไรนะ หมาอะไร
ไหนจอ
หมาโจกับหมาแจ็คใช่ไหมคะ น่ารักจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งก็คือเขาวังอะไรลูก
วางน้ำเขียว
เขาวังน้ำเขียวนะคะ หูอื้อเลยนะ
หมดยัง
ลูก อันนี้ก็จะเป็นลูกที่สองนะคะ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลย เขานี้ที่เราไปไหนกันนะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวกับป๊าป๊าใช่ไหม
ไปหาห้องพัก
ไปหาที่พักกันที่ไหนอะ
แล้วเราไปเก็บสตรอเบอรี่
ว้าว มีเจอเด็กไปเจอเด็กดอยด้วยใช่ไหมลูก
ไป ครับ
รอ อุ้ย เขาลูกนี้ที่เราจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราเลี้ยวไปวังน้ำเขียวกัน
นี่ไงที่รักหนูบอก
อะไรนะคะ
หินที่หนูบอกตรงนี้
อ๋อเหรอคะ อุ้ยหูแม่ทำไมมันเป็นแบบนี้ลูก โอ้ยหูแม่เป็นอะไร หูแม่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินอ่ะ มันอื้อไปหมดเลยอ่ะ
หนูหนาวด้วย
หนูหนาวด้วยอ่ะลดแอร์ลงสิลูก
ไหน
แอร์ต่ำสุดแล้ว
เอา
เอาแอร์25ก็ได้ อันนี้มัน23ลูก
ออกไป
ค่ะเพิ่มขึ้น
นี่ 25มันหนาวดิ
25มันพอดีลูก แต่ถ้า23มันจะร้อนจะหนาว พอแล้วครับเอา24.5ก็ได้
24
เขา ถ้าไม่ขึ้นคำว่าเขาก็จะไม่รู้ว่าทางคดเคี้ยวขนาดไหนเนาะ
มันจำทางได้ไหม
จำได้
เพราะแม่เป็นคนที่นี่
เพราะว่าแม่เป็นคน ที่นี่ <laughs> แม่เป็นคนทุกที่ ใช่ไหมลูก
เป็นคนทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเลยเหรอคะมีจังหวัดอะไรบ้างล่ะ ที่อยากอยู่
จังหวัดนี้ อยากรู้ไหม
โอ้โห เขา
ชัยภูมิ
หรอ
ชัยภูมิคือจังหวัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จังหวัดชัยภูมิเลยลูก
อำเภออุดร กับอำเภอ
ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆกระดานไปหา
ก็ทำ ใจ แสนเยื่อปลายแหลม เมื่อเขา โทษขี ใจบ้านวอเสีย ถามจะขอคำเดียว จีบอ
ว่าจือบอ
ว่าจีบอ
ว่าจือบอ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็น
ตรงนี้ไงลูก เขาบอกว่า
วังน้ำเขียว
ชิดซ้ายเพื่อที่จะไปวังน้ำเขียว
แต่เราไม่ไป
แต่เราไม่ได้ไปแล้วนะคะ
เราไปฝั่งขวา
ใช่
ถ้าเราจะไปจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิ
ชัยภูมิ
สมนามมีปางกูงามเป็นมิ่งขวัญเมือง ถ่ายคลิปอยู่อย่าร้อง <laughs>
วังน้ำเขียวที่เรา เที่ยง57แล้ว
จ้ะ
ไม่นานเลย
ไม่นานเลยนะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวบ่ายโมง
ใช่
บ่ายสองบ่ายสามก็แห่กันแล้ว
รถคันนั้นไงนู่นรถคันที่แม่เมื่อก่อนแม่ก็เคยส่งนม ใส่ลังไปให้หนูนะน่ะรถคันนั้นอ่ะ
อะไร
แม่เคยนะ แม่เคย
สีอะไร
รถคันสีฟ้าๆอะ แม่เคย ปั๊มนมเสร็จแล้วก็แม่แพ็คใส่ลังแล้วแม่ก็ส่งไปให้หนูกินอยู่ที่ชัยภูมิเมื่อก่อนแม่
ใครสั่ง
เนี่ยเป็นคนมาส่งที่กบินทร์บุรี
คันนี้
ใช่
แม่ขับเป็นด้วยเหรอ
ไม่แม่ไม่ได้ขับคันนี้แต่แม่เอาลังนมอ่ะมาขึ้นรถคันนี้เพื่อที่จะไปลงแก้งคอ ว้าวนี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ไหมเขาใหญ่เลี้ยวซ้าย เนี่ยรถคันนี้แหละเนี่ยเลยพัทยาเนี่ยเพราะว่าแม่น่ะ เอานมมาให้หนูนี่ไงใช่ไหมเราเลี้ยวไปตรงนี้เหรอลูกโอ้
ครับ
my god
หนูจำทาง
แต่เราก็จะลงอะไรคะ เราลงอุโมงค์สิคะ
ใช่
ว้าว พอเราอยู่ใต้อุโมงค์เสร็จทีนี้เราก็จะไปโผล่อยู่ข้างบนใช่ไหมลูก
มัน โคตรโฉเลย
เราจะไปโผล่อยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆ
หนูว่าสวยมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้อยู่
ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้น้องวินเทจกับแม่ก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไป
ตอนนั้นหนูมาคนเดียว
ไปตอนนั้นจะไปสีคิ้ว แต่รอบนี้แม่ไม่ได้ไปนะคะ แม่ก็จะตรงไปที่โนนไทย เพราะว่าGPS ที่โนนไทยมันดูแลจะใกล้กว่านะคะ
นั่นตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
เราถึงแย กปักธงชัยแล้วเห็นไหมคะ ตรงนั้นอ่ะ
แม่รถคนลาว ก็ถึง เอาบ้านเราอยู่นาน
ใช้ทางออกเข้าสู่ชัยภูมิแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 205
แม่ต้องเจอเปิด GPS เนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแม่เพิ่งจะมาทางนี้ค่ะ เพราะว่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 205
ทางเนี้ยค่ะ เป็นทางที่แม่มานานแล้ว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 205 อีก 54 กิโลเมตร
แม่
ปกติแล้วแม่กับหนูก็จะไปทางสีคิ้วนะคะ แต่วันนี้แม่จะมาทางโนนไทยค่ะ
จะถึงชัยภูมิแล้ว สมสันชัยภูมิ เคยไปแล้ว แต่วันนี้เป็นหนังอปัตติโย
เลี้ยวขวาที่สามแยกสามแยกบายพาส
ถึงสามหมอแล้ว